สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับคำถามของผมในวันนี้จะเริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่า เราอยากจะปกครองกันเองหรือเราน่าจะเชิญพระเจ้าให้ปกครองเรา พี่น้องคิดดีๆก่อนตอบนะครับ เพราะจะสวนกับกระแสโลกอย่างแน่นอน เพราะพูดไปแล้วอาจจะขัดแย้งกับอุดมการณ์ทางการเมืองการปกครอง ของคนหลายๆคนครับ วันนี้ผมขอเป็นว่า ผมชวนพี่น้องคิดคุยนะครับ พี่น้องครับ เราคุ้นเคยกับว่าประชาธิปไตย ก็คืออำนาจอธิปไตยนั้นอยู่ที่ปวงชนหรือชาวประชา แต่ในวันนี้ผมจะเสนออีกคำคำหนึ่งครับก็คือ theocracy theocracy คือ พระเจ้าธิปไตย อำนาจอธิปไตย เป็นของพระเจ้า ผมไม่ได้พูดเรื่องการเมือง แต่ผมพูดเรื่องชีวิตเพราะฉะนั้นให้เรา จำกัด นิยามของคำว่าประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องการเมือง แต่เป็นเรื่องของชีวิตของเรา การดำเนินชีวิตของเราแต่ละวันนั้น ขึ้นอยู่กับการกำหนดของสังคม อย่างเดียวหรือไม่ การดำเนินชีวิตของเรานั้นขึ้นอยู่กับ บรรทัดฐาน การยอมรับของคนส่วนใหญ่หรือไม่ หรือในอีกมุมหนึ่งครับ คำถามชวนคิดก็คือ การดำเนินชีวิตของเรา เราควรจะอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของพระเจ้า หรือเปล่าเราควรจะมอบอำนาจการตัดสินใจ ในเรื่องที่สำคัญสำคัญ ของชีวิตของเรา ให้พระเจ้าตัดสินใจหรือไม่ ผมจะทำให้ความขัดแย้งในเรื่องความคิดของเราลดลงนะครับ ก็จะปรับคำว่าประชาธิปไตยหรือ democracy นั้น กลายเป็นคำว่า autocracy autocracy ก็คือว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง เราเป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจในการปกครองตัวเราเอง ในการดำเนินชีวิตของเราเอง กับคำว่า theocracy ก็คือพระเจ้าปกครองพระเจ้ามีอำนาจอธิปไตยสูงสุดในชีวิตของเรา และขยายออกไปในกลุ่มของเราในหมู่ชนของเรา พี่น้องครับกลับมาดู ชีวิตของชาวอิสราเอลครับ เวลาที่ชาวอิสราเอลนั้น พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากพระเจ้า พระองค์ปกครองผ่านทางผู้เผยพระวจนะ ผู้รับใช้ของพระองค์ ซึ่งเป็นผู้แทนของพระเจ้า โดยโมเสสนั้น เป็นตัวแทนเป็นผู้ที่เริ่มต้นระบบการปกครองแบบพระเจ้าผ่านทางตัวโมเสสเอง โมเสสนั้นก็ได้รับการเสนอแนะนำจากพ่อตาของตัวเองคือเยโธร เวลาที่โมเสสนั้นยุ่งมากๆมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการบริหารจัดการ พ่อตาก็บอกว่าเอางั้นตั้งคน70คนแล้วกัน เพื่อที่จะมาแบ่งเบา การงานต่างๆกลั่นกรองการงานต่างๆแล้วงานที่ได้ถูกกลั่นกรองถูกทำไปแล้ว ส่วนนั้นก็ไม่ต้องขึ้นมาถึงระดับของโมเสสแต่คำสั่งสูงสุดนั้นอยู่ที่พระเจ้าพระเจ้าสั่งโมเสส โมเสสก็ดำเนินตามคำสั่งที่พระเจ้าทรงประทานมาให้ หลายคนก็โต้แย้งว่า มันเป็นไปไม่ได้ตลอดไปสมัยนี้ คงไม่มีคนคนหนึ่ง เหมือนกับโมเสสอีกแล้ว จริงอยู่ครับที่สมัยนี้ก็ไม่มีผมเห็นด้วย แต่ไม่มีคนแบบนั้น หลักการนี้ จะเปลี่ยนไปไหมครับ เมื่อไม่มีคนแบบโมเสส การนี้เปลี่ยนไปไหมครับเรื่องของ Theocracy ผมยังคิดว่าไม่เปลี่ยน พี่น้องคิดยังไงครับ ถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนผมมีเหตุผลอะไร ผมมั่นใจตามพระวจนะของพระเจ้านะครับว่าการปกครอง ยังอยู่ที่พระเจ้าเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่า ใครคือโมเสสหรืออะไรคือโมเสสต่างหาก ผมจะขอยกตัวอย่าง ตามทฤษฎีคริสตจักรนั้นคือแผ่นดินของพระเจ้า ถามว่าใครเป็นผู้ปกครองคริสตจักรครับคำตอบก็คือพระเจ้า หรือเจ้าของคริสตจักร ศีรษะของคริสตจักรคือพระเยซูคริสต์ ในการปกครองคริสตจักรนั้นแน่นอนครับ พระเจ้าเป็น ผู้ที่ยิ่งใหญ่สูงสุดของคริสตจักร พระเยซูเป็นเฮดเป็นศีรษะของคริสตจักร และในขณะเดียวกันครับ พระเจ้าได้ทรงประทานพระคัมภีร์ ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์กฎระเบียบ ของการอยู่ร่วมกัน ของการใช้ชีวิต แบบ godly people หรือคนที่เป็นคนของพระเจ้า ฉะนั้นเราจะเห็นระบบการปกครองแบบ theocracy ก็คือมีพระเจ้าเป็นผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่สูงสุด และมีกฎหมายกฎเกณฑ์กฎระเบียบ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าในคริสตจักรนั้น ใช้ autocracy ก็คืออัตตาธิปไตยหรือตัวเองเป็นใหญ่ แน่นอนครับ เกิดโกลาหลแน่นอนเพราะต่างคนต่างก็เอาตัวเองเป็นใหญ่ และต่อมาเมื่อหลายๆอัตตาตกลงกันได้ ก็กลายเป็น กลุ่มคนครับ และกลุ่มคนเหล่านี้ บางทีก็สร้างกฎหมายซ้อนทับขึ้นมา กับกฎหมายของพระเจ้า เราเห็นตัวอย่างในหมู่คนยิวก็คือพวกฟาริสี และพวกที่ถือตรงข้ามกับพวกฟาริสีก็คือซาดูสี ก็เลยขัดแย้งกันมา ถือเป็นสองสำนักความคิด อย่าลืมครับว่า ความคิดนั้น จะก่อเกิดทัศนคติ ที่มีต่อกัน ในเวลาเดียวกันก็เกิดการประพฤติพฤติกรรมการปฏิบัติต่อกัน ที่แตกต่างกัน แล้วกลายเป็นคู่กรณีคู่ขัดแย้งกันในที่สุด พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าจุดเริ่มต้น มาจากอัตตาธิปไตย แทนที่จะเป็นพระเจ้าธิปไตย หรือเรียกหรูๆแบบนักวิชาการที่แปลภาษาไทยว่าเทวาธิปไตย Theocracy จากจุดนี้ก็จะเริ่มต้นเคลื่อนเข้าสู่ประเพณีที่ถือปฏิบัติโดยคนส่วนใหญ่มาช้านาน นานเข้าเรื่อยๆก็เป็นวัฒนธรรม ทีนี้ความรับผิดชอบอยู่ที่คริสตจักรแล้วล่ะครับคริสตจักรที่ถือวัฒนธรรมประเพณีเป็นใหญ่คริสตจักรที่ถือประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมา บางทีเป็น10ปี100ปีพันปี ก็กลายมาเป็นหลักข้อเชื่อหลักคำสอนที่สืบทอดต่อกันมา เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์โดยใส่พิธีกรรมเข้าไป หรือบางครั้งก็ใส่ข้อพระคัมภีร์ อย่างไม่ระมัดระวัง เพียงเพื่อจะสนับสนุนประเพณีวัฒนธรรมของตัวเองเท่านั้น และนั่นเป็นที่มาของ คำสอนเทียมเท็จ ความเชื่อที่ผิดเพี้ยน ในคริสตจักร และนำมาสู่การปกป้องความเชื่อ โดยใช้เหตุผลเข้าข้างตัวเอง นำมาสู่ความแตกแยกในที่สุด อันนี้ก็จะเป็น ข้อพึงระวัง พึงสังวรไว้ สำหรับชีวิตของพวกเราทั้งหลาย สำหรับคริสตจักร ที่เราไม่ได้ให้พระเจ้าปกครองอย่างแท้จริง ครับผมมาถึงประเด็นที่ว่า เราได้อะไรจากความคิดเหล่านี้ เราได้อะไรจากคำสอนเหล่านี้ ประการแรกครับเราพบว่า เรายังคงต้องขอพระเจ้า ปกครองชีวิตของพวกเรา ปกครองคริสตจักรของพวกเราต่อไป ประเด็นที่สองก็คือ เราจะต้องยอมรับพระวจนะของพระเจ้า อย่างที่เป็นพระราชประสงค์ของพระองค์ ไม่ใช่ตามความต้องการในด้านการตีความการนำไปใช้ของพวกเรา ฉะนั้นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอย่างจริงจังเพื่อที่เราจะรู้พระทัยของพระเจ้า รู้พระราชประสงค์ของพระเจ้าเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคริสตจักร ประการที่3ก็คือเราต้องมีความสมานฉันท์กับธรรมิกชน หรือ Fellowship of the Saints Fellowship of the Saints คืออะไรครับก็คือเราทั้งหลายต้องยอมรับซึ่งกันและกัน รักซึ่งกันและกัน รักพระเจ้า รักพระวจนะของพระองค์รักซึ่งกันและกัน หลายหลายท่านนะครับได้กล่าวเป็นข้อคิดว่า ถ้าเรารักพระเจ้า รักพระวจนะของพระองค์ รักคนอื่น รักผู้คนในคริสตจักรมีสามัคคีธรรมกับพี่น้อง นี่แหละครับคือ การรักตัวเองอย่างถูกต้อง การรักตัวเองอย่างถูกวิธีครับ หากเราทำเช่นนี้ เราก็จะไม่มีคำพูดที่ว่าใครๆก็ทำกันแบบนี้คริสตจักรอื่นก็ทำกันแบบนี้ หรือพวกเราทำแบบนี้มาช้านาน แต่สิ่งที่เราทำมาช้านาน หรือสิ่งที่คริสตจักรหลายๆคริสตจักรทำมา อาจจะไม่ตรง กับหลักการในพระคัมภีร์ก็เป็นได้ ฉะนั้นเราจึงต้องระมัดระวังครับ เราจึงปรารถนาที่จะให้ทุกคนอ่านพระคัมภีร์ สมาชิกทุกคนในคริสตจักรอ่านพระคัมภีร์ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้พระเจ้า เราอยากจะให้ทุกคนมาเรียนระวี เพื่อที่เราจะได้รู้แนวทางหลักข้อเชื่อที่ถูกต้อง เราอยากจะให้ พี่น้องทุกคน มาศึกษาพระคัมภีร์ เพื่อที่เราจะรู้ว่า พระทัยของพระเจ้า พระราชประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเรานั้นเป็นอย่างไร เพื่อที่ว่าเราจะหลุดออกจากออโต้เครซี่คิดเองทำเองเออเองมโนเอง และเพื่อที่เราจะเข้าสู่ Theocracy มากขึ้นเรื่อยๆให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ได้ทรงปกครองชีวิตของพวกข้าพงหลายด้วยเถิด ปกครองคริสตจักรของข้าพงทั้งหลาย ขออยู่เหนือประเพณีระเบียบปฏิบัติ อยู่เหนือวัฒนธรรมของคริสตจักรของข้าพงทั้งหลาย เพื่อที่สิ่งเหล่านี้ จะไม่ทำให้คริสตจักรอยู่เหนือพระวจนะ แต่ให้พระวจนะอยู่เหนือคริสตจักรของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพา ขอบคุณพระองค์ สำหรับการทรงนำของพระองค์ตลอดเวลาที่ผ่านมาในชีวิตของพวกข้าทั้งหลาย ข้างหลายก็ยกย่องพระองค์ ขอมอบอำนาจ การปกครองชีวิตของพระองค์หลายและคริสตจักรของข้าพระองค์หลาย ให้อยู่ในการปกครองขององค์พระผู้เป็นเจ้า กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สรรเสริญพระเยซู ยกชูพระนามพระองค์ ร้องเพลงเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบาน ทั้งใจและวิญญาณ มอบแด่พระองค์
ให้เราได้รัก พระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ เราปรารถนา ได้มาใกล้พระเยซู เราจะถวาย ด้วยเพลงนมัสการ
จะเปล่งเป็นเสียงชื่นบานสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ยกชูพระนามพระองค์ ร้องเพลงเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบาน ทั้งใจและวิญ ญาณ มอบแด่พระองค์
ให้เราได้รัก พระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ เราปรารถนา ได้มาใกล้พระเยซู เราจะถวาย
ด้วยเพลงนมัสการ จะเปล่งเป็นเสียงชื่นบานสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ยกชูพระนามพระองค์ ร้องเพลงเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบา น ทั้งใจและวิญญาณ มอบแด่พระองค์ ทั้งใจและวิญญาณ มอบแด่พระองค์